ฮุนไดเหมา 4 ตำแหน่งวิภาวี ติดโผ 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์วอลเลย์บอลลีกเกาหลี วันที่ 16 มกราคม 2567 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 รอบ 4 ฮุนไดฮิลสเตรทของมดวิภาวีสีทองทีมจ่าฝูงเอาชนะเรสปาร์คขาดลอย 3-0 เซต 25 21 25 21 25-17 MVP ในเกมนี้ตกเป็นของวิภาวี โดยเธอทำได้ทั้งหมด 12 คะแนนโจมตีสำเร็จ 52.4%ขุดบอล 14 ลูกแต้มเสีย 0 คะแนน ล่าสุดมดวิภาวีสีทองหัวเสาวอลเลย์บอลหญิงไทยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 14 9 มกราคม ถึง 14 มกราคม 2567 ในตำแหน่งหัวเสารวมกับ 3 เพื่อนร่วมทีมฮุนไดฮิลสเตรทอย่างอีดาฮยอน ยางฮโยจิน และคิมดาอิน โดย 7 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ 14 มีดังนี้ หัวเสา คิมยอนคยอง พิงค์สไปเดอร์ วิภาวีสีทอง ฮุนไดฮิลสเตรท บีหลัง ซินวา GS คานเทค บีหลัง อีดาฮยอน ฮุนไดฮิลสเตรท ยางฮโยจิน ฮุนไดฮิลสเตรท เซตเตอร์ คิมดาอิน ฮุนไดฮิลสเตรท ตัวรับอิสระ ชินยอนคยอง IBK อันโทส